ครับช่องรถแห่เจ็ดซาวครับ วันนี้เรามาเอาตู้ลำโพงครับโกดังของบิ๊กชุมแพครับ
ครับผมเดี๋ยวพาชมของครับผม นี่ครับเบิดของหลายครับ อันนี้เป็นดอกลำโพงครับผม
106เป็นไง
แมนอันนี้ เป็นดอกไอบ้าครับผม
106เป็น 6,500เมื่อปกติที่เรามันอีกซ้ำหนึ่งนะ
นี่ครับราคา ร้านบิ๊กชุมแพขอนแก่นครับผม ตอนนี้เขามาเอาตู้เอกซาวครับผมเป็นกำลังเอาใส่รถให้แต่ว่าบ่รู้ว่าสิใส่จังได นี่ครับจะมีดอกมากมายครับผม ไปอยากได้ดอกจังได โอ้กล่องก็มีดอกนี่เข้ม กล่อง นี่ครับกล่อง อันนี้กล่องไฟฟ้าครับ นี่ครับกล่องไฟฟ้าก็มีของเพิ่นมีหลายครับผม สนใจ อันไหนก็มาเรียกได้ครับอยู่ร้านเพิ่นครับ อันนี้เป็น750ครับ ราคา1,200ครับผม ซุ้มนี้ก็เป็นส่วนดอกแหลมอันนี้เป็นหัวจรวด บ่รู้ว่าราคาเท่าใดครับ อ๋อ400 บาทครับผมนี่ ราคา400ครับผม เบิ่งขยาย ดอกลำโพงหลายครับผม ดอกลำโพงอยู่ร้านเพิ่นหลายครับ โอ้ ซอช้างครับผม นี่ครับ ขอบคุณครับ นี่ครับ ช้างครับผมนี่ครับดอกลำโพงมึงดอกลำโพงหลายครับนี่ครับอันนี้เป็น มือสองคือกันครับราคาแบบย่อมเยาครับประหยัดครับนี่ นี่ครับ เบิ่งขยายเพิ่นหลายแห้งครับ อันนี้เดี๋ยวผมเบิ่งราคา ของ แอมซอช้างครับ ตัวนี้บ่ได้ติดราคาไว้เนาะครับ แอมก็มีหลายครับผมใครสนใจก็มาได้ครับ นี่ครับแอม4,300ครับ แอมน้อยแอมใหญ่มีเบิดครับอยู่นี่ นี่ครับก็แล้วแต่กำลังวัดมันครับ แล้วแต่กำลังวัด นี่ครับอันนี้ก็4,000กว่าบาทครับผม4,500ก็มีราคาบอกครับ โปรยูโรเทค โปรยูโรเทคตัวนี้ ในการเนื้อนครับนี่13,500 บาทครับผม นี่ครับแอมนอกแอมยังกับมีครับผมอันนี้เป็น network ครับผม network เสียงกลาง เสียงแหลม แอมเพิ่นหลายแห้งครับผมแอมเรียกใครอยากได้ทาบครับผมทาบก็มีครับผม i 8000นี่ครับ ทาบ i 8000ราคาก็ตามนี้เลยนะครับนี่ราคาบ่รู้ว่าเห็นบ่ นี่ครับแอม หลายแห้งครับ อันนี้ เป็น โปรเทคครับผม ใส่ครับเบสก็ได้ครับผมตัวนี้ ก็แรงคือกันครับตัวนี้ใส่ครับเบส ขางละ4ได้ครับตัวนี้18 นิ้วขางละ4สบายสบายครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งตู้เราครับ วันนี้มาเอาตู้ครับผม อันนี้เป็นตู้ มอนิเตอร์ก็ได้ครับผมตู้อันนี้เป็นตู้กลางแจ้งครับผม ร้านเพิ่นครับ ของหลายครับผมร้านเพิ่น อันนี้เป็นตู้ที่เราจะเอาครับผม ตู้ยังใหม่ๆอยู่ ทีมงานเนาะ
บ้านผมไปเอาทั้งในเช้า ผมบอกแล้วเราไป
ของเขาเอาจะเป็นเอกซาวตัวนี้ครับผม นี่ตู้ดีเลยตัวนี้ นี่ครับ ตู้เพิ่นหลายแห้งครับ มีรถยกตบเกียร์ครับผม โอ้สภาพวานมือหนึ่งเลยตัวนี้ สภาพอย่างดีเลย นี่ครับมาเพิ่นก็เฮ็ดใหม่เบิดครับผม ราคาบ่สูงครับผม
ตู้น่าเช้าหลายครับ
นี่เป็นตู้น็อตซาวครับผม มือสองเลยนี่ครับแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นบ่ซุมนี้มือแรกบ่
เมื่อแรก อันนี้เมื่อแรกเลย
อันนี้จะมือสอง
อันนี้เมื่อแรก
นี่ครับอันนี้เป็นตู้เฮาสิมาเอามือนี่ครับผม เอกซาวชัยภูมิ นี่ครับขยายเพิ่นหลายแฮง โอ้ ขยายหลายครับ นี่ครับเดี๋ยวพา ชมเรื่อยๆ บริการได้การครับผม โอ้ดอกคนหลายครับ นี่นะครับไผมากอ่ะ ขอมาชมร้านเพิ่นได้ครับผมอยู่ชุมแพอยู่ขอนแก่นครับผม อันนี้ โอ้ดอกคือยังเอกซาวใส่ตอนนั้นบอกว่าโอ้16โอห์มดอกนี้ยังว่า16
ซาวเทค ที่หกผมซาวเทค
ขยายหลายครับเอกซาวตัว
1,200 1,500
ตัวนี้เอกซาวราคา 17,000ครับผม ครับเบียดได้คือกันตัวนี้
บ่ได้ดอกซุม
เห็นบ่
บ่ได้ซุม
ครั้งละ18บ่ได้บ่ครั้งละ2
บ่ได้ ใจหน่อย
พี่ขยายซอสร้างก็มีเลย
บอก
ฮะ
ถ้าสั่ง
เดี๋ยวซอสร้างตัวนี้ Modify ขยาย Modify
นี่ยัง
ซอสร้าง
สั่ง5,000
แม่น สร้างซุ้มนี่ได้ล่ะครับเบ็ด
บ่แห้งอะไร ไม่ใช่
หนักครับ ขยายเพิ่นหลายพี่คิมมึงว่าเทค <laughs> ซุมว่าเทคซุมนี้ ครับเบสข้างละ4ครับปาก18โอ้ซุมนี้เป็นวอเทค อ๋อตัวนี้เป็นวอเทคอันนี้ครับ อันนี้เป็น360 60วัตต์ครับ RMS ครับผมตัวนี้สิครับใส่ครับเบส ตะกี้ก็เคยใส่อยู่ครับ ตั้งแต่หลายหัวโอ้คือมืดใช่ปะ ขยายเป็นหลาย
2 316 26417
ไฟพาไหม
ใส่โซลาร์เซลล์ตัวนี้ โซลาร์เซลล์อัน
ดีโฟ
คอนเค
ฟอร์ด นี่ครับฟอร์ด
ฟอดก็ปะ
10,000 กว่าบาท
เงินเดียวกันครับ เอาไปรู้เลย
ดีโฟ
เอาไปเฮ็ดข้างหน้าอย่างเดียว
ดีโฟดีโฟ
ซื้อเดี๋ยวเราส่ง มันเป็นของเขาก็ได้
ให้เราส่งให้เอา
นี่เอาตัวนี้ เอาตัวนี้ เอาตัวนี้ตัวนี้
ผมใส่หลายๆเลย
เอาบ่เขาเอาตัวบ่
เบิ่งเงินก่อน
บ่ต้องเบิ่งเงินมันมีอยู่แล้วเงิน
ครับเงินมีอยู่แล้วครับ เอาอย่างเดียวว่าแต่ อยากได้
เพราะว่ามันเป็นสิเกิดขึ้น เรื่องการให้ความ
โอ้ขยายเพิ่นหลายแฮง นี่ครับขยายหลาย เขามาชมร้านเพิ่นเบิ่งได้ครับผม หลายอย่างครับทั้งดอกทั้งหยัง นี่ก็เป็นเอกเศร้าคือกันครับ เอกเศร้าตัวเก่าเพิ่น นี่เอกเศร้ารุ่นเก่าๆ นี่ โอ้ทาบหลายตัวทาบไอ้1,800ทาบไอ้8,000แม่นล่ะ นี่ครับไฟผ้าก็มีนะครับไฟผ้า อันนี้จะเป็นไฟผ้าครับ ของท่าดา โอ้ยายพิจารณาใหม่ๆ ตัวนี้อยู่นี่ครับราคา ตามนี้เลยนะครับราคา
ไม่เอาใส่เรา
นี่ครับ ใช้เราแดดใบหนึ่งลองอันนี้เป็นดอกKTH ครับผมก็ใส่อยู่ครับตัวนี้ราคา1,500 บาทครับ ยังสภาพดีๆเลยครับนี่ อันนี้ก็1,200 บาทครับผม ก็แล้วแต่ สภาพแล้วแต่หยังครับผมดอก อันนี้เป็นซาวเทค นี่เป็นซาวเทคครับผมคนใส่หลายคือกันรถแฮนนิยมอยู่ครับซุมนี้ครับ อันนี้น่าจะเป็นปาก18นะครับนี่ผมนี่เป็นปาก18 อันนี้จะเป็นไอบ้าส่วนหลายครับผม ไอบ้ากับดอกอาร์เทคดอกนี่แน่ อันนี้ยังนี่ เดี๋ยวพาเบิ่งครับ อันนี้หัวยังวะ ASS นี่ครับ ใครสนใจกะ นี่นะครับซุ้มนี้เป็นสีเป็นดอก6โอห์มครับผม ดอก6โอห์มอันนี้เป็นดอก21นี่นะสีเป็น21ครับผม จะเป็น21อันนี้ก็สิเป็น21ตัวครับผมซุ้มนี้เป็น10 21เบิดครับ อันนี้เป็นดอก21แม่เหล็ก2สั้นครับผม เป็นไอบ้า นี่ก็เป็นไอบ้าคือกัน ไอบ้านี่คนนิยมใส่กับรถแห่ครับผม อันนี้ อิหยังวะ 1,500 วัตต์ครับผม นี่ ซุ้มนี้ แม่เหล็กดีด้วยครับนี่ ดอกคนนิยมใส่อยู่ครับ TK ซุ้มนี้ TK เบิ่งตู้เฮาครับบัดนี้ เพิ่นกำลังเอาขึ้นรถ ใส่ให้ครับ ทีมงานเมืองเครื่องปั่นเครื่องปั่นงามครับ โคตรงาม เครื่องปั่นเพิ่นก็มีเลยครับนี่ นี่ครับ สองใบแล้วสองใบแล้วสี่ใบครับอยู่นี่เอาสี่ใบ สองใบพันสองใบพัน นี่ครับ อัดงัดเลยครับสี่ใบครับผม เอาได้แค่ซ้ำนี่ครับ
คือว่าล็อกไว้แล้วมัน
เออเอาม้วนเข้าไปก็ได้ หนึ่งก็เย็นกับคอกอีกแล้วละเออ นี่ครับ
เด็กหมดแต่ได้หนู
นี่ครับ
มาจัง เราไอ้บ้าเจ้าหาเอาบ่
เดี๋ยว ถ้าให้เขาเจ้าเอามันสิมาเพิ่นสิไปเอาของวันจันทร์ นี่ครับเดี๋ยววันจันทร์กับของมาอีกครับผม
เอาอยู่ที่งาน
รอชมครับผม นี่ครับผมก็ฝากร้านเพิ่นนำครับผม อยู่ขอนแก่นเดี๋ยวจิทิมเบอร์ติดต่อไปให้ครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
เราไปเบิ่งคอร์สกัน